बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
แล้วก็คำถามต่อไปครับหลวงลุงครับ ความประทับใจในองค์หลวงพ่อลำไยครับ มี มีอะไรบ้างครับ ที่หลวงลุงประทับใจมากจำจนถึงทุกวันนี้ครับ
ท่าน ท่านปฏิบัติกับหลวงลุงเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับท่านเป็นพี่แท้ๆ
ครับ
ดูแลช่วยเหลือเป็นห่วงเป็นใยซักถามไซไซ อะไรต่ออะไร คอยดูคอยแลคอยจ้องคอยนั่น
ครับ
ทำบางครั้งเราต้องระวังนะว่าเราผิดหรือเปล่า
ครับ
เราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ครับ
ไม่อยากทำอะไรไม่ดีให้ท่านได้ท่านรู้ท่านเห็น
อืม
แล้วคอยนั่นเราเดือดร้อนเราเครียดเราอะไรต่ออะไร ถึงขนาดเคยที่จะ ใช้มือ ทาบหัวใจเพื่อแผ่พลังภายในให้
ครับ
ยามที่เราเครียดมากๆเคย มันมันมันมีความประทับใจแล้วก็ท่านจะ บางบางบางช่วงแรกๆที่ไปเจอกันเนี่ยคุยกันทั้งวัน
ครับ
ไปหาลุงลุงก็ไปด้วยกันก็ไปไปมานิดไปหาลุงลุง ถ้าไปหาไปวัดอะนะ
ครับ
ตอนที่ตอนที่เป็นฆราวาสอยู่
ครับ
ก็จะคุกคุยอยู่นั่นน่ะพอถึงเวลาก็มานิดไปไปหาลุงลุงด้วยกัน
ครับ
ไปโน่นไปนี่ไปอะไรแล้วก็จะเจอสิ่งที่ที่นั่นน่ะ วันนี้ไปหาลุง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 สั่งลมมา
ครับ
ให้ไปเอาของ
ครับ
เราก็ไปก็ไป แต่ในในใจก็นึกนะ
ครับ
ลุงลุงสั่งลมมายังไง
สังลมอ๋อ
เออสั่งลม
ครับ
เสร็จ ก็ไปถึง กราบหลวงลุงเสร็จท่านก็กราบหลวงหลวงพ่อใหญ่นี่กราบหลวงปู่ดูนี่โอ้โห กราบเราเห็นนะน้ำตาไหลเลย
ครับ
ท่านกราบน่ารักมาก กราบ เรามีความรู้สึกนี่คือกราบทั้งตัวทั้งใจมันกราบอย่างนี้
ครับ
กราบ กราบเสร็จเรียบร้อยเราก็ ลินน้ำชาคือไปหาหลวงลุงเนี่ยจะมีกาน้ำชาใหญ่
ครับ
ไปลินน้ำชาถวายท่าน
ครับ
แก้วหนึ่งของเราแก้วหนึ่ง เสร็จปุ๊บ หลวงลุงก็จะชี้ นี่ของท่าน
อ๋อ ครับผม
คือของที่เตรียมเอาไว้ให้
ครับ
ตรงกับที่ท่านบอกว่าหลวงลุงสั่งลมมาให้ไปเอาของ
สั่งลมมา อ๋อ ครับ
แล้วท่านก็จะนั่ง จิบน้ำชามองไป หลวงลุงก็นั่งคุยกับ หลวงปู่ดูนะก็นั่งคุยกับหลวงลุง
ครับ
คุยคุยโน่นคุยนี่เราเราถามอะไรก็คุย
ครับ
สักครึ่งค่อนชั่วโมง แล้วก็ไปไปวันนี้กลับกุฏิแล้ว
ครับ
ก็กราบลากลับไปกุฏิ
ครับ
พอถึงกุฏิท่านท่านก็จะรินน้ำชา ให้ให้น้ำชาเราแก้วท่านถ้วยเราถ้วย
ครับ
แล้วท่านก็จะบอกวันนี้หลวงลุงสอน
อ๋อ ครับ
หมายถึงหลวงปู่ดูนะ
ครับ
หลวงลุงสอนเรื่องนั้นเลย
อืม
เราก็งงหลวงลุงหลวงพี่หลวงลุงสอนตอนไหน
<chuckles> ครับ
ท่านหัวเราะ
ครับ
นั่นเราถึงได้ ถึงได้รู้ว่าที่ท่านได้รับถ่ายทอด สรรพวิชาทั้งหลาย จากหลวงปู่ดู คือข้างใน
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มานั่งอธิบาย
อืม
สอนกับเหมือนครูบาอาจารย์สอนกันปัจจุบันไม่ใช่
ครับผม
ท่านถึงบอกว่าคนที่ได้ก็ได้
ครับ
คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้
คนทำได้จริง ๆ ก็ควรได้จริง
อืม
ๆ ทำเล่น ๆก็ได้เล่น
ได้
ๆ นะครับ ครับ
หลวงพ่อใหญ่เป็นคนที่ เป็นผู้นำ
ครับ
จิตใจกว้างขวาง ทำงานในวัดเนี่ย จะเอาระดมพระมาทำงาน ขนาดเจ้าวาด ให้นมมาสองกระป๋อง โอนติน ขวดหนึ่ง
ครับ
พระทั้งสี่ห้าสิบ ไม่พอฉันนะ
ครับ
ถ้าหลวงพ่อใหญ่เป็นหัวหน้าระดมกำลังทำงานเนี่ย
ครับ
ซื้อนมทิ้งสองลัง
ครับ
โอนตินสิบขวด
อืม ครับผม
เครื่องดื่มชูกำลัง เป็นแพ็คแพ็คสิบสิบแพ็คยี่สิบคือพระที่ไปทำงานนี่เต็มที่
ครับ
เพราะถ้าถ้าหลวงพ่อลำไย อ้าวช่วยกันทำนี่หน่อยไม่ต้องห่วงเลยพระมากันพรึบ
เสร็จรวดเร็ว
เร็วๆ
ให้ความร่วมมือดีมาก
เออแล้วอย่างงานหลวงปู่เงี้ย
ครับ
ถวายองค์ละสองพัน
อ๋อ
พระห้าร้อยรูป
ครับ งานสวดมาติกาประจำปีวันที่ สิบเจ็ด มกรา
นั่นอย่างน้อยองค์ละพัน
โอ้ ครับ
ไม่มีถวายน้อยกว่านั้นท่านบอกต้องถวายพระเยอะๆพระไม่ค่อยจะมี
ครับ กิจกรรมนั้นทุกวันนี้ยัง ยังสืบทอดอยู่ต่อไหมครับ
ใช่ ยังสืบทอดอยู่
ครับ
ก็บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็ทำอยู่
ครับ
คือท่านทำอะไรทำจริง ทำทำจริงทำเยอะ
ครับ
เต็มใจทำ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปเบียดบังไปที่ไหน
ผม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก เนี่ยครับ ประมาณ สิบสองจุดสามศูนย์ น. ครับ ที่วัดสะแก ผมได้ไปร่วมงานสวดมาติกาเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ก็จะได้เห็นคณะศิษย์ของ หลวงปู่ดูแล้วก็คณะศิษย์หลวงพ่อลำไย ที่ต่อจากหลวงปู่ดูมรณภาพแล้วก็ อยู่กับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อลำไยต่อ ผมจะเห็นรูปภาพพระภิกษุสองรูปครับเป็นรูปภาพหลวงปู่ศรีพินทสุวรรณโน
อืม
อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ดูน่าจะทำมาจากปูนขนาดเท่าองค์จริงครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ดู แสดงว่ากิจกรรมนี้ก็ทำมาตั้งแต่ยุคที่หลวงพ่อลำไย
ยังอยู่
ยังอยู่หลังจากที่หลวงปู่ดูมรณภาพไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกวันนี้คณะศิษย์ก็ยังสืบเจตนารมณ์แบบนั้นอยู่นะครับ
ยังทำอยู่
ครับผม